สวัสดีครับวันนี้ก็สวัสดีครับคงอีกแล้วนะผมกับเกม Mask Part สองนะผมก็นะฮะต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะผมคือเนื้อเรื่องเนี่ยจะเกี่ยวกับมิสเตอร์แอนอันเดอร์สันอ่ะที่มีเพื่อนชื่อว่ามิสเตอร์เอนฟิลแล้วนัดนัดกันมาที่ถนนนะผมแล้วมิสเตอร์เอนฟิลเนี่ยก็เล่าประมาณว่าเมื่อคืนเนี่ยเขาไปเจอผู้ชายคนหนึ่งที่โหดเหี้ยมมากนะครับผมไปชนกับเด็กสาวคนหนึ่งแล้วเด็กสาวคนนั้นล้มแต่ผู้ชายคนนั้นไม่สนใจอะไรเลยเลยเหยียบไปแล้วกระดูกเด็กก็หักนะผมแล้วด้วยความที่มิสเตอร์เอนฟิลอยู่ในเหตุการณ์ตอนเมื่อคืนตอนนั้นด้วยเนี่ยก็เลยไปปรับตังค์มาหนึ่งร้อยปอนด์นะผมก็แล้วมิสเตอร์แอนเดอร์สันกับมิสเตอร์เอนฟิลเนี่ยก็เลยจะไปบ้านของไอ้นั่นกันนะผมว่าตรงนี้แหละครับมิสเตอร์แอนเดอร์สันประตูที่หมอนั่นใช้เข้าไปน่ะใช้เข้าออกสิลืมไปฮะฮะต้องทำเสียงด้วยนะเนี่ยคุณจำบ้านหลังนี้ได้เหรอหรือว่าคุณรู้จักกับเจ้าของบ้านเหรอครับก็ไม่เนาะเจ้านั่นหนีเข้าบ้านเจ้านั่นหนีเข้าไปในบ้านของเขาเหรอเนี่ยมันไม่ได้หนีครับทั้งที่คุณหมอพ่อทั้งที่คุณหมอพ่อของเด็กผู้หญิงและตัวผมเดินตามหามันมาที่นี่น่าจะมาหาที่นี่แล้วนะผมแต่ไม่เจอมันเดินเข้าประตูหนีไปแล้วมันก็เอาเงินจำนวนหนึ่งออกมาแต่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เรื่องเงินนะสิหมายความว่ายังไงเหรอมันทำเรื่องอะไรอีกแล้วงั้นเหรอมันพยายามจะจ่ายเงินส่วนหนึ่งที่เหลือด้วยเช็คพอผมดูเช็คลายเส้นบนเช็คกลับไม่ใช่ชื่อของมันรู้ได้ยังไงงั้นเหรอมันบอกชื่อตัวเองให้กับนายด้วยเหรอถึงจะไม่บอกชื่อแต่ผมรู้แน่ๆว่านั่นไม่ใช่ลายลายเส้นลายมือของมันเพราะเพราะมันเป็นเอ่ออะไรนะเพราะมันเป็นชื่อของเพราะมันเป็นชื่อของคนที่มีชื่อเสียงมากๆแต่เห็นก็จำได้ทันทีเลยล่ะมันคงของโค้ยให้เจ้าของเช็คอะไรวะทำไมวันนี้มันสะดุดแปลกๆวะเนี่ยมันคงข่มขู่ให้เจ้าของเช็คเช็คเซ็น <coughs> เช็คเซ็นเช็คให้มันแน่ๆโอ้เย่จะโอ้เย่ทำไมวะหรือไม่ก็ใช้ขู่เข็นใครเป็นเจ้าของเช็คนั่นกันน่ะเออผมก็คือเพื่อนของคนคนนั้นละผมผมคิดว่าไม่ควรเอ่ยชื่อเขาอุ้ยอืมอืมตอกแตก แต่ง <coughs> คุณเคยถามคนอื่นบ้างหรือเปล่าว่าประตูนั้นมันเป็นบ้านของใครนะเอนฟิลด์ ไม่เคยครับ ผมเชื่อว่าถ้าเรื่องยิ่งสอเข้าอูดอะไรของมึง เราก็ควรสอดรู้สอดเห็นเนี่ย ให้น้อยเข้าไว้ เพราะงั้นพอเรื่องจบแล้วผมก็เลยไม่ได้ยุ่ง ผมก็เลยไม่ได้ยุ่งกับมันอีก หืมก็ดีเนาะเป็นความคิดที่ดี เมื่อไหร่มึงจะได้เข้าบ้านไอ้เหี้ยนั่นกันเนี่ย ตัวละครไม่ได้พูดนะครับ อืม อืม มีอะไรเหรอ เช็คนั่นเป็นของปลอมหรือเปล่า ผมไปที่ธนาคารเพื่อยืนยันแต่สรุปว่ามันเป็นของจริงครับ ทำเอาผมพูดไม่ออกเลย งั้นเหรอ นายจำหน้าหมอนั่นได้หรือเปล่า อืม จำไม่ค่อยได้แล้วครับ แต่ที่แน่ๆอย่างหนึ่งคือ เขาแต่งตัวภู ภูมิฐาน โอ้ แต่มาบุคลิกที่ที่ที่ขัดหูขัดตาแล้วก็น่ารังเกียจเอามากๆ เข้าใจแล้ว เมื่อมีคนพูด เมื่อมีคน ทำไมวันนี้มันติดติดขัดขัดวะ ขออภัยด้วยนะผม เข้าใจแล้ว เมื่อกี้คุณบอกว่ามันแนะนำตัวกับคุณใช่ไหมล่ะ มันชื่ออะไรงั้นเหรอ เอ็ดเวิร์ดไฮหรือเปล่านะ ใช่ครับไฮแน่ๆ ผมถามมันเองเลย ไฮ ไฮ มิสเตอร์ไฮ อืม เป็นชื่อที่มีความหมายสมกับตัวมันจริงๆ เอนฟิล ช่วยตอบคำถามให้ตรงหน่อยนะ เหตุผลที่ผมไม่ได้พูดอะไรเยอะน่ะ ก็เพราะ ผมรู้ว่าใครเป็นเจ้าของเช็คนั่น และผมก็รู้ด้วยบ้านหลังนั้นเป็นใคร สิ่งที่คุณเล่ามาเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะ มิสเตอร์อันเดอร์สัน เรื่องนี้อาจทำให้เพื่อนของผมเสื่อมเสียชื่อเสียง หรืออาจจะเลวร้ายไปกว่านั้นก็ได้ คุณ คุณน่าจะบอกผมก่อนนะเนี่ย แต่เจ้าน่าใช้กุญแจของตัวเอง ไขประตูเข้าไปจริงๆนะครับ ผมเห็นกับตาเลยอะ นี่แสดงว่าคุณใคร่ครวญทุกอย่าง ระหว่างที่ผมเรื่องเล่าเรื่องให้ฟังสินะ หืม สัญญากับผมได้ไหมว่าคุณจะไม่พูดเรื่องนี้อีก เรื่องนี้กับใครอีกโอเค อืม ต้องขอโทษด้วยที่ผมปากพล่อย ผมจะปิดปากให้เงียบครับ มิสเตอร์อันเดอร์สัน ถ้างั้นผมไปแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ อื สรุปพวกมึงไม่ได้ไปบ้านไอ้เหี้ยนั่นกันเหรอ โอ้โห กูนึกว่าจะไป ผู้ชายน่ากลัวนั่นรู้จักกับเพื่อนฉันงั้นเหรอ ตอกแตกตอกแตก แถมชื่อนั่นหอย ฉันเคยเห็นมาก่อนนะ ต้องกลับบ้านไปซะแล้วล่ะ อืม ฮอย ฮอย ฉันเพิ่งจะเห็นชื่อนั้นแน่ๆเมื่อไม่นานนี้เองด้วย ต้องลองค้นเอกสารในตู้เซฟเอาซะแล้ว ไปที่ตู้เซฟ ตู้เซฟอยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ไงตู้เซฟ พินัยกรรมด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์จีคอล คืนนั้นมิสเตอร์อันเดอร์สันกลับถึงบ้านด้วยอารมณ์ ขุ่นมัว พอได้เห็นตู้เซฟก็นึกถึงจนได้ เอ็ดเวิร์ดไฮ คือชื่อที่อยู่ในพินัยกรรมของจี จีคอ จีคอคืออะไรไม่รู้นะผมผมไม่รู้ หืม เดี๋ยวก่อนนะ รหัสตู้เซฟนี่มันเบอร์อะไรวะ อ้าวไอสัตว์ลืมอีก ว่าแล้วว่าต้องลืมเข้าสักวัน ดีนะที่ซ่อนคำใบ้ไว้ในทั่วห้อง ไว้ทั่วห้องโอเค หาคำใบ้จากสิ่งที่ จากเครื่องใช้ภายในเฟอร์นิเจอร์ในห้อง เพื่อเปิดตู้เซฟ จัดไป กำหนดระบบจำแนกประเภท โอ้ยเหี้ยอ่านดีๆเดี๋ยว กำเนิดระบบ กำหนดระบบจำแนกประเภท วิทยาศาสตร์แบบใหม่ขึ้น ประวัติของวิทยาศาสตร์ ถ้ารหัสผ่านหลัก หลักแรกกับหลักที่สามมาบวกกัน ผลลัพธ์ได้คือเก้า หลักแรกกับหลักที่สาม ได้เก้าโซฟาแป๊บ เล็กเล็ก เดี๋ยวผมอ่านให้นะครับผม หลักที่สองคือผลรวมของตัวเลข ทุกตัวที่ปรากฏในหนังสือเล่มหนึ่ง บนชั้นวาง อ่านี่ไง ไปดูชั้นวางหนังสือก่อนฮะ อ๋อ นี่ไงชั้นวางหนังสืออันนี้ใช่ไหม เดี๋ยวอ่านนี่อีกรอบนะ หนึ่ง สาม แล้วก็สอง สาม ได้เก้าแล้วผม เก้า โอเค อันต่อไป ก็ เดี๋ยวก่อนสิ หลักแรกคือจำนวนกรอบรูปของฉัน จำนวนกรอบรูป จำนวนกรอบรูป ไม่ยากหรอกนะ หนึ่ง สอง สาม สามสินะ แค่นี้เนี่ยง่ายๆอยู่แล้ว ที่ผมเห็นมันมีสามอันนะผมก็ สาม ตัวเลขมันนี่ยึกยักยึกยักมากเลย ถ้าเอารหัสแรก กับรหัสสาม มาบวกกันอ่ะ อันแรกกับที่สาม เออ อ่ะก็จะได้หก แสดงว่าอันที่สามคือหกฮะ โอเค รหัสผิดนะเนี่ย แม่งให้หมดเลยอีกสักอุ้ย เปิดแล้วนี่ โอ้โห ทางลับ ลับสุดยอด เขียนอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเนาะ คงต้องอ่านให้ละเอียดกว่านี้แล้วล่ะ ใช้นิ้วแตะหน้าจอ เพื่อเคอร์เซอร์เลื่อนเข้าไปในบริเวณที่เป็นกรอบ สอง หนึ่ง อุ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ แว่นฉันเปื้อนหรือเปล่าเนาะ รู้แล้วครับ รู้แล้วครับ แปะ อ้าว ทำไมไม่กดล่ะ อ๋อ ต้องกดให้โดนสมุดด้วยว่างั้น เชี่ยจริง สึบ อืม ไฮ สึบ ยกมรดก อุ้ย หายสาบสูญ หายยกมรดกหายสาบสูญอ่ะ ในกรณีที่ เอ็นรีจีคอล ใครก็ไม่รู้นะ ด็อกเตอร์สาขาแพทยศาสตร์ ด็อกเตอร์สาขากฎหมายชีวิตโล ด็อกเตอร์สาขาโอ้ยเหี้ยเยอะจังเลย และสมาชิกสมาคม โอ้โหลิ้นพันแล้วเนี่ย สมาคมแห่งลอนดอนถึงแก่กรรม แสดงว่าตายนะฮะ โอ้ตายกันหลายคนเลยนะเนี่ย เขาขอยกมรดกทุกอย่างที่ถือครองให้กับสหาย รัก และผู้อุปถัมภ์เอ็ดเวิร์ดฮอย หาก ด็อกเตอร์จีคอหายสาบสูญ หรือขาดการติดต่อ โดคืออะไรอ่ะ การติดต่อโด หน้าต่อไปอ่ะ การติดต่อโดยอ่ะ โดยไม่ทราบสาเหตุ เป็นเวลาเกินกว่าสามเดือน เอ็ดเวิร์ดไฮได้รับสมบัติทั้งหมดของเฮนรี่ จีคอล โดยทันที และปราศจากข้อข้อผูกมัดใดๆ เว้นแต่ภาระในการชำระค่าแรงงานจำนวนเล็กน้อย แก่คนรับใช้ของบ้าน ด็อกเตอร์จีคอล เป็นอะไรของกูเนี่ย นั่นไงเนี่ย รถนี่ดังจังเลย ชื่อของเจ้านั่นอยู่ในพินัยกรรมของนายจริงๆด้วย ฮ่าได้เห็นอีกครั้งก็ยังรู้สึกแย่เข้าไปใหญ่ อุ้ย เสียงพากย์ผิดนี่หว่า อืม ตรงกับที่คิดว่าจริงๆอ่ะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันเคยได้ยินที่ชื่อไฮนะเนี่ย แถมประตูนั้นยังเป็นทางเข้าตึกส่วนหลังของแมนชั่นจีคอลอีก แสดงว่าคนในพินัยกรรมคือคนที่ก่อเรื่อง ในฐานะเพื่อนของจีคอ นี่มันหักหลังหน้านี่มันหักหน้ากันชัดๆทีแรกก็นึกว่าเป็นแค่กุยข้างข้างถนนที่หาเรื่องคนไปวันๆขึ้น คืนปล่อยไว้แบบนี้ชื่อเสียงของจีคอต้อง พังยับเยินแน่ๆเลยอ่ะ อะบูบูบู อะไรของกูเนี่ย ไม่ใช่ ย้ายมาตรงนี้เลย โอเค เมื่อคืนเกิดเรื่องเกิดอะไรขึ้นนะ นี่เป็นโอกาสดีที่จะได้พบไฮ คุณสามารถเล่นคดีเพิ่มเติมได้ในไทม์ไลน์ ไปสิครับรออะไรแล้ว โอเค โอเค กดไปที่ตรงนี้นะ เนี่ยนี่ไง เผชิญหน้าเลยครับ ไม่อยากจะเสียเวลาครับ ตรอกตอน บ้านใครเปิดเพลงวะเนี่ย เป็นรถเปิดเพลงนะผมหวังว่าเสียงจะไม่เข้านะครับ โอเค เผชิญหน้า ถ้าคิดว่าหาเงินกันแบบกับแบบนี้ฉันก็คงทำอะไรไม่ได้มากแล้วนะ มิสเตอร์ไฮนะครับผม โอเค เป็นคืนที่เงียบจริงๆอ่ะ ฮ่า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  ฉันคิดกับเฮ้ยเหมือนกับว่าเออลืมไป จงทำไปอยู่ในกำมือของฉันอย่างนั้นแหละตุ๊ด อะไรกันเนี่ย ทางรกหลุงรังแล้วก็สกปรกเป็นบ้าเลย ฉันจะพังมาให้หมดเลยละ ไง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  พังไม่ให้หมดเลยสัตว์ ไม่ได้เกมอย่างนี้ก็มีเว้ย มีอะไรให้ทำลายอีกไหมเนี่ย ทำลายแม่งให้หมดทำลายแม่งให้หมด ต้นกล้ายอดนักทำลาย แผงขายปลานี่เหมือนคราวชะมัดทิ้งสักทีแล้วก็แล้วกัน พร้อมกดเต็มที่แล้วล่ะ สืบสืบสืบ เล่นหลายท่าจังเลย เละเป็นขี้ ฮ่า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 รู้สึกดีจริงๆอะ พอได้เห็นอะไรเป็นระเบียบแบบนี้แล้วก็ น่าทำลายทิ้งเลยจริง ทำลายทิ้งแม่งให้หมดอีสัตว์ มีเวลาจำกัดด้วยเว้ย ตูมเละเป็นขี้ เวสเศษไปเลย เสียงแบบนี้ช่างไพเราะชะมัด จากที่ทจากที่เรียงทำลายได้ก็คือไปชนกับเด็กคนหนึ่ง หุย โอ้ หืม ยันเด็กเหลือขอนี่เกะกะจริงๆ เตะขาหักแม่งไอ้สัตว์ แม่จ๋า หืมหนวกหูใช่ไหมเดี๋ยวคนก็แห่กันมาหมดหรอก ให้ตายสิ หนีไม่ทันแล้วทำไงดีนะ อ่านี่ไงมิสเตอร์มิสเตอร์เอนฟิล นี่แกทำอะไรเด็กผู้หญิงน่ะ มึงมาเสือกอะไรอีสัตว์ฮะ ฉันเห็นทุกอย่างแล้ว อย่าคิดแม้แต่จะหนีเลยนะ โหแมรี่ลูกเป็นอะไรมากหรือเปล่าน่ะฉันทำอะไรลูกเหรอ เสียงมึงแสบดากมาก หนูเจ็บมากเลย ชายคนที่เหยียบตัวเด็กผู้หญิงอย่างไม่ปราณี ดูแผลเธอสิ ไอ้สารเลว ดูหน้ามันสิน่ากลัวชะมัดเลย คนพระช่วย ดีนะที่เด็กไม่บาดเจ็บสาหัสก็ยังชั่ว จับมันส่งตำรวจแล้วแขวนคอเถอะ อย่าคิดแม้แต่จะกูเรื่องโกหกให้ตัวเองพ้นพ้นผิดละ แถวนี้รถดังมากเลยนะฉันแทบแคสเกมไม่ได้เลย เอาอย่างนี้ไหม ฉันขอฉันขอชดใช้ค่าเสียหายให้พวกแกก็ได้ แต่ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตกว่านี้ แล้วฉันเองก็อยากมี และฉันเองก็เป็นสุภาพบุรุษพอด้วย บอกมาเลยว่าจะเอาเท่าไหร่ อะไรงั้นเหรอ คิดว่าเงินจะซื้อฉันได้งั้นเหรอ ถ้าอยากให้เรื่องมันเงียบแล้วก็ ต้องจ่ายมา หนึ่งร้อยปอนด์ไปค่ารักรักษาพยาบาลให้หนูคนนี้ คิดว่าไงเท่านี้พอไหม อืม เวนเอ้ย เมื่อกี้แกพูดอะไรนะ อืม ก็ได้ก็ได้เท่านี้ก็พอแล้ว แกมีเงินสดไหม ฉันไม่ได้พกตังค์ติดตัวมาน่ะแต่น่าจะมีอยู่บ้านนะ ไม่ต้องห่วงหรอกฉันไม่หนีไปไหนหรอกนะ ถ้าเชื่อใจฉันตามฉันมาได้เลย ฮ่ารอตรงนี้นะเดี๋ยวฉันไปเอาเงินมาให้ เราจะเชื่อใจมันดีเหรอ ถ้ามันใช้ประตูนั่นหนีไปทำยังไงล่ะ คงไม่มีทางเลือกแล้วหรอกครับ ตอนนี้ยังไงก็ต้องเชื่อเขาไปก่อน เจ้าแวบ ฮะกว่าฉันจะหนีอยู่สิ ฉันจะให้ทองไปสิบปอนด์ไปก่อน ส่วนที่เหลือฉันจะจ่ายเป็นเช็ค เอาไปคืนเงินที่ธนาคารได้เลย เอาไปขึ้นเงินเออนั่นแหละ วุ่นวายมากพอแล้ว ฉันขอตัวก่อนนะ เช็คเงินเหรอ นี่ไม่ใช่เงินสดด้วยซ้ำ เดี๋ยวก่อนนะ ลายเซ็นนี่มันอะไรเหรอ แกรับประกันได้เหรอว่าเช็คนี้คือของจริงน่ะ นี่ไม่ใช่ลายเซ็นแกชัดๆหืม อธิบายมาสิ ปิดปากเงียบแบบนี้แสดงว่าเล่นชื่อใช่ไหม แล้วก็มาพร้อมกับเช็คร้อยปอนด์ เซ็นด้วยชื่อคนอื่น ดูยังไงก็ผิดชัดๆ มีพิรุธมากๆเลย แกชื่ออะไรน่ะ หืม หนวกหูเป็นบ้า ฉันชื่อมิสเตอร์ไฮ เอ็ดเวิร์ดไฮ มิสเตอร์ไฮ นี่ไม่ใช่ชื่อของแกนะ เจ้าของลายเซ็นน่ะ เป็นคนดีมากๆ อย่างแกน่ะแค่ฝันจะเป็นอย่างเขาไม่คู่ควรเลยด้วยซ้ำ แก แกขโมยมาใช่ไหม หรือไปปลอมไป หรือไปปลอมลายเซ็น เอา บอกความจริงมานะ คุณสุภาพบุรุษใจเย็น แล้วแล้วยังพิสูจน์ไม่ได้เลยนะ ว่าเช็คนี้เป็นเช็คของปลอมหรือเปล่าเนี่ย ไม่ต้องกลัวหรอก ฉันจะอยู่กับพวกแกจนธนาคารเปิดนั่นแหละ แล้วเดี๋ยวจะเอาเช็คไปคืนเงิน แล้วเดี๋ยวจะเอาเช็คไปขึ้นเงินให้ คราวนี้จะเชื่อใจฉันได้หรือยัง ก็ได้ ฉันจะเชื่อแก เราจะรอที่สำนักงานจนธนาคารจะเปิดนะ ถ้าเช็คเป็นของปลอมเลยก็ แกต้องชดใช้ที่หลอกพวกเรา แกน่ะ ไปหัดดูให้ออกแล้วก่อนเถอะ ว่าอะไรจริงอะไรปลอมน่ะ <laughs> อ้าว อ๋อ นึกว่าค้างซะละ กันยาปีหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ที่บ้านของไอ้เท่า ไอ้เท่าเหี้ยอะไรไม่ใช่ ฮึม มืดจังเลย ขอโทษที่ให้รอนะ มันเป็นการทดลองที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อน ผมเองก็เคว้งๆเหมือนกันน่ะ นี่คือต่อจากตอนแรกนะผมที่อยู่ดีๆตัดมา หืม อยากรู้กับการทดลองของผมกันเหรอ ตอนนี้ก็ยังเป็นแค่สมมติฐานน่ะ อยากฟังไหมล่ะ อยากสิครับ ไม่มีช้อยเดียวนั่นแหละไอ้เหี้ย ไม่แน่ใจว่าคุณจะเข้าใจหรือเปล่านะ แต่ผมพยายามอธิบายให้ชัดเจนที่สุดแล้วกัน ผมกำลังวิจัยบุคลิกต่างๆอันเป็นแสงอิสระ จาก อันอันเป็นอิสระจากกัน ซึ่งประกอบ ขึ้นเป็นตัวตนของมนุษย์นั้น มีความสัมพันธ์ระหว่างกันหรือเปล่า และบุคลิกเหล่านั้น ส่งผลกระทบต่อพฤติกรรมและความคิดของมนุษย์อย่างไร หืม โอ้ มันซับซ้อนเกินไปงั้นเหรอ ใช่เข้าใจยากมากเลยอ่ะ ถ้างั้นผมจะถ้างั้นผมจะอธิบายให้มันง่ายขึ้นนะ ต้องขอโทษด้วยละกัน มนุษย์น่ะมีตัวตน มนุษย์น่ะมีตัวตนมากกว่าหนึ่งตัวตน เอาเป็นว่าถ้าพูดในแง่ศาสนา ก็ประมาณว่าคนเรามีวิญญาณมากกว่าหนึ่งดวงเนี่ย ในร่างเดียวเนี่ยนะ หืม พูดไม่ออกเลยงั้นเหรอ ผมเป็นหมอน่ะ เพราะงั้นผมไม่พูดเรื่องเพ้อเจ้อกับคุณหรอก ถ้าคุณยังไม่เข้าใจแล้วก็ผมจะอธิบายให้ง่ายกว่านั้นอีก ดูอย่างเหรียญทองนี่สิ อืม บทที่สอง เกมซ่อนหา หลังจากนั้นสองสามวัน โอเคแล้วครับสำหรับ part นี้ก็ขอตัวไปลาไปก่อนนะผมถือว่าเล่นค่อนข้างยาวเลยนะ ก็นะ ดูซิว่าจะเป็นยังไงต่อนะฮะ อืม ตอนนี้ผมมาถึงบทที่สองแล้วนะ เออ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย